สาเหตุที่ทำให้เรานอนไม่หลับอ่ะมันมีแค่2เรื่องเท่านั้นเองนะคะเรื่องแรกก็คือเป็น เรื่องที่มันเกิดมาจากตัวเราเองนั่นแหละทั้งสภาพจิตใจสภาพร่างกายนะอันแรกก็คือในเรื่องของจิตใจจิตใจเพราะว่าอะไรคุณเครียดไง ต่อให้คุณนอนที่นอนบนหลักแสนหลักล้าน <laughs> คุณก็นอนไม่หลับเกิดจากความทุกข์นั่นแหละที่คุณไปสะสมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวความสัมพันธ์เรื่องชีวิตประจำวันทุกอย่างนะมันจริงๆมันแค่แบบ ให้เวลาตัวเองบ้างนะบางครั้งก็อย่าจมอยู่กับปัญหามากจนเกินไปนะคะอาจจะลองมองหาคนที่เราไว้ใจได้ไปปรึกษาเขาหรือถ้าใครแบบ ไม่ไว้ใจใครคุณปรึกษาคุณหมอทางด้านจิตแพทย์คุณก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนโรคจิตหรือว่าแบบเป็นคนบ้าหรือว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขา รู้วิธีในการจัดการรู้วิธีในการคุยว่าคุยแล้วอ่ะถ้าคุณพูดออกมาแบบนี้คุณมีความเครียดในเรื่องอะไรก็ไปหาผู้รู้ก็ได้นะอีกอันหนึ่งก็คือความเครียดที่เกิดจากร่างกายเกิดจากการที่คุณอ่ะมีความสุขไม่ใช่มีความทุกข์นะอะไรบ้าง ดูซีรีส์นะดึกมากจนเกินไปมีความสุขชอบพระเอกคนนี้ชอบนางเอกคนนี้คุณก็ดูกันไปจ้ะตี 3ตี 4คุณก็ไม่นอนนะใจคุณสุขแต่ร่างกายคุณเป็นทุกข์เพราะเขาเกิดภาวะความเครียดได้เวลานอนแต่คุณไม่นอนนะออกกำลังกายหนักหรือทำกิจกรรมอะไรที่มันตื่นตัวมากจนเกินไปในก่อนที่คุณจะนอนนี่ปัจจัยที่2เนาะก็คือในเรื่องของภายนอกใช่ปะพวกสภาพแวดล้อมอุปกรณ์การนอนเนาะมีเสียงรบกวนอึกกระทึกคึกโครมมากจนเกินไปนะแสงพวกนี้เนาะก็เป็นตัวรบกวนในเรื่องของการนอนได้เช่นเดียวกันนะง่ายๆนะเตรียมสภาพแวดล้อมห้องเราให้มันเหมาะกับการนอนเนาะปิดไฟนะผ้าม่านถ้าเปลี่ยนได้ก็เป็นทึบแสงได้ก็จะดีมากนะคะแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้นะก็ผ้าปิดตานี่แหละอันนี้คือง่ายแต่กระทั่งแสงโทรศัพท์นะ อันนี้ตัวดีนะอย่าเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนนะคะอุณหภูมิในห้องก็ให้อุ่นพอดีปัจจัยภายนอกอีกอันหนึ่งก็คืออุปกรณ์ใช่ไหมพวกหมอน ผ้าห่มแล้วก็ที่นอนนะคะที่นอนอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะที่นอนเขาอยู่กับเรา8 ถึง 9 ชั่วโมงเลยนะที่บางคนนะสรีระบางคนอ้วนผอม เนื้อน้อยเจ้าเนื้อหน่อยอะไรเงี้ยก็จะชอบที่นอนไม่เหมือนกันเดี๋ยวคร่าวๆนะว่าทำไมคุณถึงนอนไม่หลับต่อให้คุณนอนที่นอนบนที่หลักแสนหลักล้านแล้วก็ตามไปคุณแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุด